ทำไมต้องมีผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอันเกิดจากความไม่เป็นธรรม ขจัดความเหลื่อมล้ำ อำนวยประโยชน์ให้แก่ประชาชนอย่างทัดเทียม และลดภาระที่เกิดขึ้นกับประชาชนโดยไม่จำเป็น รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งของธรรมาภิบาลให้เกิดขึ้นในหน่วยงานรัฐ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน อะไรคือความไม่เป็นธรรม การไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย หรือปฏิบัตินอกเหนือหน้าที่และอำนาจตามกฎหมายของหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตลอดจนกฎหมาย กฎ ข้อบังคับ ระเบียบหรือคำสั่ง หรือขั้นตอนการปฏิบัติงานใดๆ ที่ยังเป็นภาระต่อประชาชน ผู้ตรวจการแผ่นดินช่วยอะไรได้บ้าง ผู้ตรวจการแผ่นดินสร้างโอกาสในการเข้าถึงความเป็นธรรม ให้ความช่วยเหลือประชาชน แก้ไขปัญหา ขจัดหรือระงับความเดือดร้อน ใครที่สามารถเป็นผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินต้องเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และประสบการณ์เกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน ไม่ต่ำกว่าอธิบดี หรือหัวหน้าส่วนราชการที่เทียบเท่า หรือหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่ากรม ตามที่คณะกรรมการสรรหาประกาศกำหนด โดยต้องดำรงตำแหน่งดังกล่าวเป็นเวลาไม่น้อยกว่า ห้า ปี จำนวน สอง คน และเป็นผู้มีประสบการณ์ในการดำเนินกิจการอันเป็นสาธารณะมาแล้วไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี จำนวน หนึ่ง คน ผู้ตรวจการแผ่นดินมีวาระการดำรงตำแหน่ง เจ็ด ปี ซึ่งดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียว หน้าที่และอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่และอำนาจในการเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้มีการปรับปรุงกฎหมาย กฎ ข้อบังคับ ระเบียบหรือคำสั่ง หรือขั้นตอนการปฏิบัติงานใดๆ บรรดาที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมแก่ประชาชน หรือเป็นภาระแก่ประชาชน โดยไม่จำเป็นหรือสมควรแก่เหตุ แสวงหาข้อเท็จจริงเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ที่เกิดจากการทำงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อเสนอแนะต่อหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ให้ขจัดหรือระงับความเดือดร้อน หรือความไม่เป็นธรรมนั้น เสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีให้ทราบถึงการที่หน่วยงานของรัฐยังไม่ได้ปฏิบัติให้ถูกต้องครบถ้วนตามหมวด ห้า หน้าที่ของรัฐ เสนอเรื่องร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อเห็นว่าบทบัญญัติแห่งกฎหมายใด มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ หรือเสนอเรื่องต่อศาลปกครองเมื่อเห็นว่ากฎคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ผู้ตรวจการแผ่นดินทำงานอย่างไร ผู้ตรวจการแผ่นดินมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาเป็นหลัก โดยยึดหลักกัลยาณมิตรเป็นหัวใจสำคัญ มิได้มุ่งเน้นที่จะจับผิดใครมาลงโทษ โดยบูรณาการความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา ร่วมกับหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ช่องทางการร้องเรียน ร้องเรียนทางโทรศัพท์ โทรศัพท์ไปยังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินหมายเลข หนึ่งหกเจ็ดหก ฟรีทั่วประเทศ ร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชัน เป็นการให้บริการบนระบบ iOS และ Android โดยสามารถติดตั้งแอปพลิเคชันผู้ตรวจการแผ่นดิน ผ่านทาง App Store หรือ Play Store ร้องเรียนทางอินเทอร์เน็ต โดยผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออมบูดส์แมน ดอท จี โอ ดอท ที เอช ร้องเรียนทางไปรษณีย์ ทำหนังสือร้องเรียนส่งไปยังสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารรัชประศาสนภักดีชั้น ห้า ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ หรือตู้ปนสามสามสาม ปนฟ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งห้า ร้องเรียนด้วยตนเอง โดยเดินทางมาที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ อาคารรัฐประศาสนภักดี ชั้น ห้า ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ตัวอย่าง อะไรบ้างที่ประชาชนได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง การแก้ไขปัญหาเชิงระบบ ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยการคมนาคมทางน้ำ สอง การแก้ปัญหาเชิงระบบ ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและส่วนราชการ จากกฎหมายว่าด้วยอุทยานแห่งชาติและป่าไม้ สาม การพัฒนาแนวทางด้านการศึกษาและส่งเสริมทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนครอบครัวยากจนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ